It's your turn to ban. Opponent's turn to ban. Your team's turn to ban. Opponent's turn to ban.
ไม่เป็นไรกลางคืนหลับสบายฮะเลี้ยงลูกกัน
Welcome to Arena of Valor.
ข้างหลังครับโอ้โหดูแบบ สุดฮะ มาไหม
Prepare to engage.
นี่เราถึงก่อนฮะเราถึงก่อน เราใส่ก่อนเลยตรงกลางฮะ
No bleeding on my flowers!
มีข้อดียังไงเนี่ยใส่ตรงนี้ฮัลโหล ไดมอนด์นี่เขาคุยกันยังวะเนี่ย ยังใช่ไหม ไดมอนด์นี่เขายังไม่คุยกัน
Sweeten things up with some Krixi dust.
โดนฮะ มันก็ต้องเจ็บนะว่า
This'll sting! Nature's fury!
โดนอีกแล้ว กลางหน่อยกลางหน่อยฮัลโหล
Keep an eye on the tower.
เออเป็นเว้ยเป็นเว้ย
The forest guides me.
First blood!
โดนโดนโดน
An enemy has been defeated.
โดนเมื่อกี้ผีเสื้อผมโดน โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยผมไม่มีอะไรให้ช่วยแล้วนี่
An ally has been defeated.
ไม่มี โอ้ยผมไม่อยากล้าเลยเมื่อกี้
You have defeated an enemy.
แต่ว่าจำเป็นป่ะ ได้ <laughs> เกือบแล้วเกือบ
An enemy has been defeated.
เม็ดหนึ่งเมื่อกี้เห็นนะ เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งผมได้เนี่ย
Hey, keep off the grass.
โหล มันน่าจะจบล่างว่ะพาเขา ไอริมาจบล่างเราจบเมื่อกี้แล้วจบแต่2 นาที
No bleeding on my flowers.
แล้วผมก็จะจบแล้วเนี่ย อุ้ยไม่โดนจะได้ ยกโดนได้นะเมื่อกี้ เพียวๆฮะเพียวๆ โอ้โหแต่หน้าจอผมนี่ อันนี้แล้ว
An enemy has been defeated.
โดนไป2 ทีเมื่อกี้ ช่างมัน
An ally has been
2%
Sweeten things up with some Krixi dust.
defeated.
มาผมช่วย
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
Catch me if you can!
ข้างล่างหายหมดเลยกลางก็หายนะ ล่างหายกลางหายมันกินมังกรอยู่ เอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ย ว่าไปมา
An enemy has been defeated.
ไป ต่อเลย เฮ้ยมังกรเลย อุ้ยผมต้องรีฟอร์
An ally has been defeated.
ฟิลิปทำการเอาเลเวลฮะ ได้อยู่ได้อยู่
Enemy onslaught.
ไปกลาง
Keep an eye on the tower.
ไอ้ฝ่าผมตาย เคโอ้ โทษ
No bleeding on my flowers!
ไปได้เนี่ย สี่
An enemy has been defeated.
ตายไหม
Energy field!
An enemy has been defeated.
โอ้ยไม่ตาย แห้งเลยกลับบ้านพอ แม่ส้มตำไก่ย่างผมนี่แม่งเหลี่ยมจริงๆ
The forest guides me.
แข็ง นิดเดียวฮะนิดเดียว อยู่ไหนฮะ เอ้ยทำอะไรเปล่าวะทำอะไรเปล่าวะ ไม่ทำ ตกใจเล่นล่างก่อนเล่นล่างก่อน
Sweeten things up with some Krixi dust.
จบครับผมเก็บสกอร์ไปได้ 2 คิว
You have defeated an enemy.
อันติแน่เลย
Double kill.
เกือบแล้วเกือบแล้ว ไม่โดนมา เอาละฮะเสียง อะไรก็ไม่รู้ฮะ
Shut down.
อู้โดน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 
Your team has destroyed a tower. Has been defeated.
มาเลยฮะ <laughs> ร้องเพลงมาแต่ไกลเลย
An ally has been defeated.
เขาจะเข้าไหม เฮ้ยมันเข้าอ่ะ เฮ้ย
Energy field!
อย่านะอย่าช็อกนะถ้าช็อกจะตายจริงๆเลยเนี่ยไม่ช็อกเลย ไม่เข้า ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า โอ้ย
Keep an eye on the tower.
ไปข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
Keep an eye on the tower.
ทันไหมเนี่ยไปทันอยู่ทันอยู่
Catch me if you can!
มาไหมจะเข้าไหม มันจ้องจะเข้าอยู่ แต่มันเข้าไม่
An enemy has been defeated.
ได้
Nature's fury!
An ally has been defeated.
เข้าไหมมันเข้าไหม
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยไม่มีใครลงซ้อนล่างเลยอะ ป้อมแตกเนี่ย
Your tower has been destroyed.
ไม่ทันว่ะ
The forest guides me.
ไม่ทัน ไม่ทัน
An enemy has been defeated.
สวย
An enemy has been defeated.
ผมไปช่วยแล้วผมไปช่วยแล้ว
With some Krixi dust.
เหม็นที่ใหญ่จัง
An ally has been defeated. Enemy double kill.
อุ้ย
Enemy triple kill.
ฝากด้วย ฝากที่เหลือด้วยฮัลโหล <laughs> ตายหมด เลย
Your team has destroyed a tower.
เออ
Enemy quad kill.
very good แต้มเลย เกมนำมาตั้งนาน <laughs>
Aced.
ได้ไหมไม่ถึง
Your tower has been destroyed.
เร็วๆๆๆช่วยกันช่วยกัน
Retreat!
ตามได้เนี่ย ได้เนี่ย ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เนี่ย
An enemy has been defeated.
มังกรได้นะ
Here comes the wind.
ดอกกุหลาบ
Hey, keep off the grass.
Shut down. Your tower has been destroyed.
หนูถ้ามีคนซ้อนเมื่อกี้นี่ ได้เลยเนี่ย เออมันช็อกว่ะมันช็อกว่ะ ช็อกมันช็อกระวัง
No bleeding on my flowers.
มือดันมา เฮ้ย
An enemy has been defeated.
โอ้โหไม่ทัน
You have been defeated.
slow motion นัวมาก
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
นัวมาก
Enemy double kill.
เรียบร้อย นัวมากทุกคนฮัลโหล
An ally has been defeated. Aced.
ทำไม
Hodanamen Sezukudi!
มีอันติอยู่มีอันติอยู่ช่วยได้อยู่ช่วยได้อยู่กัน ป้อมได้
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
ไล่ได้นะไล่ได้นะ ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้รอ นี่ตัว
Enemy onslaught.
โอ้ย
An enemy has been defeated.
สวย สวย
Shut down.
โอ้ยไม่โดน
An ally has been defeated.
จบเลย จบเลยทุกคนฮัลโหลไม่จบก็ dark นะ
An enemy has been defeated.
ได้นะ เร็วๆนะเร็วๆนะถ้าจะ dark ก็ dark นะ ไม่เอาเหรอไม่ dark อะ ตาไม่เอา dark เหรอไม่เอาอะไม่เอาไม่เอา อะไรวะ
The forest guides me.
Kratos has been defeated.
จริงถ้ามาเอา dark 11 นาทีเอา dark ได้นะ ฮัลโหลปลาไม่เอา dark เนี่ย
Catch me if you can!
On Slayer.
อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Sweeten things up with some Krixi dust.
เอาตัวนี้เหรอ จะได้เรื่องเหรอ ไม่เอาดีกว่ามั้งมาเล่นนี่
An ally has been defeated.
เออ
An enemy has been defeated. Enemy double kill. Double kill. Shut down. Enemy ultimate.
อุ้ยเจ็บอ่ะ
Hey, keep off the grass.
เล่นไม่โซโล่ดิ มันจะไม่ได้นะ
An enemy has been defeated.
ถอยเลยถอยเลย dark ดีกว่า dark เถอะ dark เถอะ เปล่า dark
The forest guides me.
dark เถอะอ่ะเร็ว dark เถอะ dark dark โอ้ย
Catch me if you can.
ได้เหรอ
An enemy has been defeated.
ดุเลย
Double kill.
จบเลยไป ได้แล้วเนี่ยจบแล้วเนี่ย
Minions in middle lane.
No bleeding on my flowers.
You have defeated an enemy.
จบแล้วจบเลยจบเลย
Your team has destroyed a tower.
จบเลยจบเลยจบบนได้มีคลิปรถเข็น
An enemy has been defeated.
อะไรมันกล้าเข้าหรอก
Your team has destroyed a tower.
จบแล้วเนี่ยจบแล้วเนี่ย จบแล้วจบเลยโอ้
Ultimate.
สุดยอดแล้ว
Shut down. Victory.
คลิปแรกของเรา ไปดูความชัดเจนก่อน เป็นไงบ้าง <laughs> ลองดูฮะ alert กันหน้ากล้องเลยทีเดียว ไอ้ย่าได้ดาวพิเศษชนะสะสม6ครั้ง
Every time an enemy dies, a pixie gets her wings.
น่า Krixi weekend นะฮะ ชนะต่อเนื่อง โอเคใช้ได้อยู่ โอเคฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ขยันทำคลิป ออกมาขอบคุณครับ